สวัสดีครับ สวัสดีครับ Forever ฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้ว
ก็สวัสดีครับผมบีเวอร์นะครับ
ครับ สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับเงินครับ
อ่ะ
ทำไมอ่ะโอเคอ่ะ
โอเคฮะ สวัสดีครับพายครับ
สวัสดีครับกอบครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
สวัสดีครับปอนครับ
สวัสดีครับมีนครับผมครับ
เอ้ยตึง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 
พี่เนียนพี่เนียน
โอเค อันนี้คือผ่านมาสักพักแล้วแล้วเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ FoureverYou Part 2 อยากลองถามรุ่นกับก่อนเลยว่า Part 2เนี่ยเป็นยังไงบ้างดูแล
ก็สนุกมาก ๆ เลยครับ ได้เจอกับน้อง ๆ ทุกคนอะไรอย่างนี้ครับผม เราผ่านมรสุมกันมาประมาณนึง
เยอะแยะเลย
ตั้งแต่ที่ถ่ายเปิดกองมาจนถึงคิวล่าสุดนะครับ ก็สนุกดีครับผม
แล้วเด็กๆล่ะคะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับ
จริง ๆ เราเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่า
อาจจะเจอกันใน part การทำงานในรูปแบบอื่นมากกว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบผู้กำกับกับนักแสดง
ครั้งแรกครับผม
แล้วบรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง part 2ได้กลับมาเจอกันครบทุกคนเลย
สนุกมากครับ เพราะว่าคือ part แรกเราก็เหมือนกับว่าเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนาะก็มีการละลายพฤติกรรมกัน แต่ว่าพอ part 2คือเราสนิทกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนมาเจอเพื่อนในที่ทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนแบบว่าแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วเราก็รู้สึก joy ไปด้วยเวลาแบบทำงานก็จริงๆเหมือนมาเที่ยวเลยครับ แต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มาเที่ยวเล่น
มา
เที่ยวเล่นเลย
แต่ว่าเราได้ไปกองหลายๆหลายๆโลนะครับไปต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากครับ
อ่ะก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นกันอยากให้ทุกคนเล่าให้หน่อยว่า part 2เนี่ยเราจะได้เจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
ตามต้นฟ้าไต้ฝุ่นก่อนเลย
อ่ะต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ โอเคครับผม
ต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องสองคนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
นะครับบ้านติดกัน แล้วก็มันต้องมีเรื่องให้ทั้งสองคนจะต้องแยกจากกัน
ครับผม
อีกคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทำให้ตัวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องตามไป
ครับผมคือมันจะมีปมของตัวละครของตัวไต้ฝุ่นเนาะที่แบบจะมีปัญหาทางบ้านของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาตั้งใจจะมาเรียนที่เชียงใหม่เพื่อเจอกับต้นฟ้า แต่ว่าพอเจอปุ๊บก็จะมีคอนฟ lict ต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องหลบหน้าต้นฟ้าไป ต้นฟ้าก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายจะลงเอยกันไหมก็เดี๋ยวรอติดตามดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
ครับ
ต้องลุ้นไหมว่าจะขมหรือจะแบบมา way ไหนยังไง
ผมว่าคนที่อ่านนิยายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง แต่จริง ๆ จะไม่ได้ดราม่าเท่ากับในนิยายครับ เพราะว่าพยายามจะปรับให้มันดูสนุกมากขึ้นย่อยง่ายมากขึ้นครับผม
ถามที่พี่ก้องกับก่อนละกันเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ก็ ถือว่าไม่ได้ตอนแรกคิดไว้ว่าน่าจะยากกว่านี้นะครับแต่การทำงาน
เอ้ย
ยากกว่านี้แล้วก็เจอทุกๆคนอย่างเงี้ย
ยากกว่าเดิมขึ้นเยอะเลย
ปวดหัวเลยไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าทุกๆคนในที่เนี้ยแบบเป็นนักแสดงจริงแบบทำการบ้านมาอย่างหนัก
ไม่หนึ่ง
ก็เลยแบบว่าการทำงานทุกอย่างมันเลยผ่านไปได้ด้วยดีง่ายมากเลย
จริง
จริงครับจริงครับจริงจริง
ก็คือสรุปก็คือนักแสดงเก่งใช่ไหมครับ
ผู้กำกับเก่งไม่ใช่ ตรงขนาดนี้
หรือมีใครทำให้ปวดหัวไหมคะแถวนี้
โอ้ยมีอยู่แล้วครับ
อ๋อมีอยู่แล้ว
มีแน่นอนนะ
มีมากค่ะ
แต่เราไม่บอกว่าใครนะเพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการทำงาน
เป็นสีสัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะอ่ะทั้งสองคนครั้งนี้แบบเขาเรียกว่ามันคือเรื่องราวของเราละเป็นยังไงบ้างความแบบรู้สึกเรา
โห
มันจะได้นำเสนอแบบ
ก็เรียกได้ว่าถ้าจริง ๆ แล้วก็จะน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบตัวหลักอะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านเยอะมากๆครับ
ครับ
ก็หวังว่าแบบทุกคนจะชอบนะครับ
เพราะเราก็จริงๆแอบกดดันนะครับ เพราะว่าอย่าง part หนึ่งคือเขาก็ทำไว้ดีมากนะครับทั้งแบบทั้งสองคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความเฮ้ยแบบถ้าเราเป็นตาเราแล้วเราจะทำได้ดีอย่างที่เขาทำไหมครับแต่เราก็พยายามทำได้เต็มที่ที่สุดครับไม่ว่าคือไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ก็ถ้าเราดูเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีที่สุดสำหรับเราสำหรับเราแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ดีแน่นอนครับ
ดีแน่นอน
ครับ
แต่ก็สนใจเพราะว่าแก๊งเรามาครบเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะชาวแก๊งของพวกเราครั้งนี้คุณจะมากันยังไงบ้าง
ครับก็มาดีแน่นอนครับ
มาดี
พวกเรามาดีนะครับ
พวกเรามาดีอะครับเพราะว่าแบบจริงๆอย่างที่ริเวอร์บอกก็คือค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆครับ แล้วก็ทำการบ้านเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าบีเวอร์ก็บอกผมตลอดครับว่าแบบตั้งใจมากพี่ part นี้เราเต็มที่
เขาสั่งเลยไหมว่าแบบพี่ต้องตั้งใจนะ
เขาสั่งผมบ่อยครับผมก็พยายามแบบขอเขาเรียกว่าขอวิชาจากบีเวอร์ตลอด
เออ
เก่งมาก
เขาไม่ให้จากผมรักแต่พี่เงินเขาชอบแบบคือถ้ามีซีนแบบได้ถอดเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบอะไร
ตั้งใจนะ
เขากินข้าวอยู่จะกินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมพี่กินข้าวอย่างนี้แล้วกล้องก็จะ pan
แล้วตอนเขาหันไปป้อนโอเขาจะหมุนไปยังไงนะ
เขาจะหมุนอย่างนี้เลยแล้วก็กินอย่างนี้
ไม่แต่ล่าสุดคุณก็เล่นฟิตเนสมา คุณก็โชว์อยู่
เฮ้ยผมยังมีไม่เท่าพี่
โอเค
ต้องสงบเสงี่ยมไว้
ไปครับ
ไป part อื่นดีกว่า
อาทิตย์ดาว
เที่ยวตกเที่ยวตก
เราจะได้เห็นของเรื่องตัวเองยังไงบ้างเล่าคร่าว
คร่าวๆใช่ไหมครับ
คร่าวๆหน่อยพี่
ถ้าคร่าวๆต้องโอ๊ตละ
เพราะถ้าเกิดพี่เงินเล่าเนี่ยเต็มแน่นอน
พี่เงินเล่ามันจะยาว
ครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของสอง character ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆครับ คนหนึ่งเป็นแบบพี่อาทิตย์เป็นคนที่แบบทำหามอีกคนหนึ่งเป็นแบบดาวตกจะเป็นคนที่แบบ introvert ชอบวาดรูปมีเพื่อนน้อยไม่สุงสิงกับใครครับแล้วดาวตกก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรครับแบบมีสัมผัสพิเศษที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้อะไรเงี้ยครับก็เลยไปอยู่หอเดียวกับพี่อาทิตย์และพี่อาทิตย์ ก็มาอยากให้แบบใช้พลังของเราในการติดตามหาวิญญาณของคุณแม่ครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้เห็นทั้งสัมผัสที่ 6 ครับ แล้วก็ได้เห็นทั้งความน่ารักของครอบครัวครับ แล้วก็ได้เห็นแบบในหลาย ๆ แง่มุมครับ เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ติดตามครับ
teaser คือคน
เรื่องสองก็จบครับ
แซ่บโดนเตียงค่ะอะไรอย่างเงี้ย
สุดๆเตียง
ครับผมก็เห็นยังไงที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าแบบ NC น่าจะร้อนแรงดูเดือด จริงๆผมก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
แต่พยายามปรับให้เข้ากับบริบทดีกว่าจะได้แบบว่าไม่คุยกันก่อนเลย
ใช่
สบายใจ
คุยกันก่อน
จะได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
ต้องนะอันนี้ ดี
ครับ
ครับ
อ่ะ
ต่อไปครับคู่ที่สามแล้ว
ไทเกอร์เดือนหนาวของเรายังไงดี
ก็
อ่ะลองเล่าบ้าง
ก็จะเป็น <coughs> เพื่อนสองคนครับผมที่รู้จักกันมาตั้งแต่ ตอนมปลายครับผม เส้นเรื่องเราก็คือเราจะ อยู่แตกแยกออกมาจากเส้นเรื่องของโจฮันนอร์ทใช่ เราจะเล่าถึงกันตั้งแต่มัธยมตอนที่เราเจอกัน เราจะรู้จักกันโดยการแบบไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันไทเกอร์เดินหนาวแล้วก็ เราก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยเดียวกันครับผม แล้วก็จะได้รู้จักเพื่อนมหาลัยก็คือนอร์ทแล้วก็มีเพื่อนๆของไทเกอร์กับเดือนหนาวอีกครับ ที่จะมาร่วมด้วยมีทั้งแดนเหนือ แล้วก็ อีกหลายคนเลยเป็นแก๊งเพื่อนกัน
สรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของเพื่อน
อืม
สองคนนะฮะที่มีความรู้สึก คนหนึ่งความรู้สึกมากกว่า จนกระทั่ง เราเนี่ยเกิดไปชอบเขาขึ้นมา จริง ๆ จังๆ ก็เลยต้องพยายามทำทุกทางเนี่ยเพื่อให้แบบว่า เขารู้สักที แต่เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็จนกว่าถึงเวลานั้นก็ฝากเอาใจช่วยไทเกอร์ด้วยนะครับ ตามนั้น
สู้เพื่อน
จริงไหมน็อต
แต่ว่าไทยทั้งหมดก็ต้องแบบยกเครดิตให้พี่นอต
ใช่
เพราะว่าพี่นอตเป็นเหมือนเป็นคิวปิดสำหรับทุกคู่เลย
เขาไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้ว
จะได้เห็นทั้งจะได้เห็น
ไม่รู้จะพึ่งพาใคร
ทุกเรื่อง
โตขึ้นด้วยรอบเนี้ย
โตขึ้นยังไงพี่ยังไงพี่
เดี๋ยวรอดูรอดู
โตขึ้นมาก ๆ เลยแหละ
มากเลย
ไอตัวนี้
ใช่ใช่
ใส่ผ้าเครื่องโตยัง
เราจะเห็นยังไงเป็นพี่ ปีสามไหมปีสองปีสามเออใช่เล่าของเราหน่อยของเราสองคนน่ะของเรา
หมายถึงว่า
พฤติกรรมเหมือน
นักกีบานกับปอนเอิร์ธใช่ไหมครับ
ใน part นี้เป็นยังไง
ก็จะเรียงตามไทม์ไลน์ไปครับต่อจาก part หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยว
จะคลั่งรักมากกว่า special EP หรือเปล่า
แน่
มันก็จะมีแบบซีนที่
ให้ไปดู
อยากให้ไปดูมันมีซีนที่แบบได้ เข้ากันแบบเข้มข้นก็มี
เขา
ตรงนี้มันก็ จะถึงฝั่งเราเลย
ใช่ใช่
รอดูดีกว่าเดี๋ยวไม่สบาย
ใช่
ของพี่ปอนเอิร์ธ
อันนี้ก็จะเป็นการกลับมาช่วยเหลือเพื่อนๆครับเป็นแก๊งหมอที่ ในเมื่อเราไปถึงฝั่งแล้วก็อยากให้เขาตามเรามาเนาะเราก็จะเป็นคนที่เขาคอยปรึกษาคนที่เขาไว้ใจอย่างผมในเรื่องพี่ฮิวก็จะเป็นคนที่ฟ้าไว้ใจก็จะคอยปรึกษาแล้วคอยไปถามตลอดเวลาเขามีปัญหาครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ฟ้า
แล้วพี่อีสเตอร์ล่ะครับ
นี่ฮิวหรือปอนอ่ะ
พี่อีสเตอร์
อีสเตอร์ล่ะครับ
พี่อีสเตอร์ล่ะครับ
ตีกันนอนเหมือนเดิม ตีกันนอนเหมือนเดิมเพิ่มเติมใส่พระเครื่อง ชี้ใส่พระ
ใส่พระเครื่องไปสิ
ดาวซ้อนไว้ข้างหลัง
บางซีนก็เห็นบางซีนก็ไม่เห็น
เป็นกิมมิคเล็กๆน่ารัก
ใส่เสื้อช็อปแล้วเขาแบบดูมีพลังขึ้น
เข้านะใส่เสื้อช็อปมาเข้านะ
ทำไมเราไม่เห็นได้ใส่เลยอะใส่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับผม
บิวเวอร์ปะ
เป็นพี่มีแล้วล่ะ
ผู้กำกับครับจากการ
เดี๋ยวผมช่วย
โอเคครับผมเป็นยังไงก็ฝาก FoureverYou Part 2ด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง GMM 25ครับ อย่ารูปเยอะเดี๋ยวมัน
ครับแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับ
เฮ้ย
รับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับที่
VTV
แอป VTV เท่านั้นนะครับ แบบ uncut ด้วยนะครับ
แอปเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผมตั้งใจกันมากๆจริงๆครับ
ครับ
เราจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้างในการ ร่วมกับ VTV เดี๋ยวเราให้เชิญ
ได้เลยครับ
บอก
ผู้บอล พี่นิวฮะไม่ใช่ฮะ สวัสดีครับ
มองไม่เห็นสวัสดีครับ
ตรงกลางได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ไหวได้ไหม
It's okay.
บอกว่านอกจาก part นี้เราจะได้ดูแล้วแล้วในซีรีส์เรื่องต่อไปล่ะคะ
ซีรีส์เรื่องต่อไป
หมายถึงว่าของคู่สองคู่เราจะได้เห็นในต่อกันเลยไหมคะใน VTV
แน่นอนครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Project Forever You ทุกๆ part ต้องอยู่ที่ VTV แน่นอนนะครับเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่ part แรกเราก็ประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศด้วย ซึ่งคราวนี้กลับมาในโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ part 2นะครับ Beside the Sky ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันวันที่ 20 นี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในเนื้อเรื่องของโปรเจกต์ part นี้น่าจะมีสีสันใหม่ๆ ผมได้ยินมาว่ามีการเพิ่มความโรแมนติกเรื่องของ love line มากขึ้น มีดราม่าเล็กน้อยให้คนดูได้ลุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับ ที่คนดูสามารถที่จะติดตามได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในช่วงของในส่วนของ Uncut Version ก็ติดตามได้ที่ VTV เท่านั้นนะครับ
ครับผม
Special แน่นอนนะคะ บน WeTV
Uncut บน WeTV เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ดู <laughs> ดูไปเดี๋ยวแบบคนมาแอบถาม spoil <laughs> ไม่อยาก
อยากถามเลยว่า spoil ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนี้ต้องดูพร้อมๆกันดูคนเดียวไม่ได้ต้องดูกับเพื่อนด้วยนะจะได้จิกหมอนข้างไปพร้อมๆกัน
จิกหัวกัน
จิกหมอน
จิกหมอนจะจิกโซฟาอะไรก็ได้จะจิกเพื่อนข้างๆก็ได้นะว่าเป็นแน่นอนนะครับ
ไหนลองสิ
ผมขอ spoil ได้ไหมครับ
ไม่ดี กูโดน
ไม่ใช่ผมนะน้อง
อ๋อฉากในนิยายที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็จะผมว่าทุกคนน่าจะแบบว่าสมหวังแน่นอนได้แบบได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตามที่คิดไว้แน่นอนครับผม
ว้าว
บอกได้แค่นี้บอกไม่ได้ครับผมบอกเป็น hint แค่นี้ครับผมไม่ได้จริงๆเพราะว่า
ไปปุ๊บรู้เลยใช่ไหม
แต่ว่าคือมันเป็นนะฮะก็
คือบางทีเวลาเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยแบบว่าก็จะขึ้นมาแล้วมันตรงกันแบบ
ใช่
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
คือเวลาเราลงแท็กใน X นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตาม คือเราแฟนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉากนี้คือซีนนี้สามารถแบบเขียนเป็นคำพูดออกมาได้เลยว่าพี่ต้นฟ้าพูดว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่สามารถบอกได้เยอะมาก แต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนได้สมการรอคอยแน่นอนครับ
แล้วจะแบบถอดมาแบบเป๊ะๆเลยไหมคะ หรือว่าแบบมีเสริมเข้าไปอีก
อันนี้ต้องพี่บีนอ่ะถอดไปเป๊ะไหม
คุณมีน
ก็มี
ได้ขนาดไหนเชิญคุณมีนคุณมีน
ก็มีเสริมบ้างมีแบบว่าตามแบบจริงๆเราจะยึดหลักจากนิยายก่อนนะครับให้มันแบบว่ามีความใกล้เคียงมีความใกล้เคียงมากที่สุดเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีการเติมแต่งเข้าไปเล็กน้อยให้มันดูแบบมีความน่ารักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บอกว่าฟินทั้งแฟนนิยายแฟนซีรีส์เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ